สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกวันนี้เกาะกระแสข่าวสมรักคำสิงห์เหมือนเดิมนะครับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกที่กำลังเผชิญดราม่า หลังเจอสาวสิบเจ็ดเข้าแจ้งความ ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็จะเข้าข่ายพรากผู้เยาว์นะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดปีนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ในสังคมมากมายนะครับบางความเห็นเนี่ยแตกมาสองฝั่งบางคนบอกว่า สมรักไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่า ไม่รู้นี่ว่าเด็กอายุสิบเจ็ด คือเด็กคนนี้เขาเข้าไปในผับที่ชื่อว่าสุขสันต์ขอนแก่นเนี่ยเจ้าของผับก็โวยเลยครับโอ้ยทัวร์มาลงผับอัวนะ บอกว่าให้เด็กอายุไม่เกิน ยี่สิบหรือสิบแปดเนี่ยเข้าไปใช้บริการได้ยังไงนะฮะ แต่ว่าเขามีคลิปวงจรปิดแล้วนะฮะบอกว่าน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเนี่ย ใช้บัตรประชาชนปลอมนะฮะโดยอ้างว่าลืมบัตรประชาชนไว้ที่บ้าน แล้วก็มีการเปิดรูปที่ถ่ายจากในมือถือเนี่ยแล้วก็แก้ปีเกิดนะให้เข้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ข้อมูลแล้วก็ข้อกฎหมายที่จะเอาไว้ใส่ไว้ในสำนวนนะฮะตัดสินว่าใครผิดจริงใครโกหกใครมั่ว ดิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนอัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้คุณสมรักคำสิงห์จะเข้าให้การทางตำรวจซึ่งก็น่าจะมี บทสัมภาษณ์อะไรที่เปิดเผยออกมาเปิดใจออกมาเพิ่มเติมนะครับสถานะความเป็นข้าราชการกองทัพเรือ เจ้าตัวไม่ได้เป็นแล้วนะฮะคือลาออกไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนแล้วนะรวมถึง สมาชิกพรรคพลังประชารัฐหรือลุงของอดีตสองลุงตู่เอออืมก็ ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วนะครับคุณธรรมนัสเนี่ยเขาออกมายืนยันครับเขาบอกเอ้ยไม่ใช่แป้งไม่ใช่ครับเขาบอกว่าไม่ใช่สมรักไม่ใช่สมาชิกแล้วนะออกไปแล้วนะตรงนี้ก็เคลียร์หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมาชิกพรรคที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องลาออก ก็ไม่ต้องลาออกครับก็ออกอยู่แล้วกองทัพเรือก็ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วรวมถึง ก็หย่ากับคุณอ้อยนะฮะคุณอ้อยภรรยาเนี่ยมาสองเดือนแล้วนะครับโอ้โหประจวบเหมาะครับทุกอย่าง ถือว่าปัญหาเป็นข้อๆไปตอนนี้ก็เหลือเรื่องเดียวคือเรื่องของเด็กสิบเจ็ดนะเด็กหญิงสิบเจ็ดว่าโอเคจะยืนยันตัวตนยังไงว่า เข้าไปเนี่ย แล้วพอเด็กบอกว่าหนูอายุสิบเจ็ดโอ้ยคุณสมรักบอกสะดุ้งโหยงเลยโอ้ย นอนเลยลูกนะ ไม่ได้หนูไม่ได้หนูเออก็บอกอย่างเงี้ยไม่ได้หนูคือโอ้โหกำลังเต็มที่เลยอะปัดเลยอะแต่บอกว่าเอ้ย พอรู้สิบเจ็ดนี่หดเลย อ่าก็ต้องไปยืนยันข้อเท็จจริงตรงนั้นนะครับส่วนคลิปหรือรูปถ่ายอะไรที่เด็กถ่ายมาเนี่ยก็ใช้ในส่วนของฝั่งเด็กหญิงนะฮะว่าตัวเองเนี่ยโดนอะไรไปบ้างนะครับทีเนี้ยใน TikTok นะครับผมเห็นครับเขามีการ เปิดเผยชื่อนะ ของเด็กหญิงสิบเจ็ดเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะเห็นครับว่าหน้าค่าตาเป็นยังไงอายุแค่สิบเจ็ดเนี่ยเที่ยวผับนะบอกคุณตาเนี่ย แล้วก็ที่บ้านเนี่ยว่าเข้ามาสอบ เป็นเด็กเรียนเด็กดีเนี่ยตอนนี้ทัวร์ไปลงคุณตานะฮะทางสื่อเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณตาล่าสุดทางหน่วยงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นเนี่ยสั่งคุณตาครับปิดปากครับไม่ต้องพูดนะ ก็อยากจะเห็นหน้าค่าตากันว่าหน้าตาเป็นยังไงเด็กอายุสิบเจ็ดทำไมถึงมาเที่ยวผับได้เป็นสาวหรือยังนะครับก็น่าจะมีภาพจากวงจรปิดอะไรอะไร สื่อที่เห็นว่าน้องตรวจบัตรประชาชนแล้วใช้บัตรประชาชนปลอมเนี่ยคือชุดเนี้ยเข้าไปนะครับส่วนชื่อเนี่ย มีหลุดมาหลายชื่อครับไม่ว่าจะเป็นชื่อน้องฝนน้องอ้อนะบน TikTok เนี่ยมั่วไปหมดเลยครับแล้วก็พยายามจะไปขุดหาวาร์ปเปิดวาร์ปกันว่าเด็กเนี่ย มี Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok อะไรมีผลงานอะไรในแวดวงสื่อนะจริงๆมันมันไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นคดีอยู่แล้วก็ถ้าคุณไปเปิดเผยหน้าของเด็กเนี่ยมันจะเข้าเข้าข่ายอ่ะมันเหมือนแบบ เวลาข่าวที่แบบ ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนเนี้ยเขาต้องเบลอนะครับแล้วก็ เด็กผู้หญิงเนี่ยคดียังไม่สิ้นสุดยังไม่ได้ถือว่าเป็น เอ่อ คือไม่ได้ฟันธงว่าเป็นมิจฉาชีพแบล็กเมลหรือว่า เป็นผู้ถูกกระทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเปิดเผยวาร์ปเปิดหน้าแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กระหน่ำโจมตีเด็กเนี่ยมันก็คงเป็นการทำที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะชื่อน้องอ้อหรือน้องฝนแต่ว่า มันไม่ได้นะครับไปยุ่งวุ่นวายกับเด็กเนี่ย นะก็ จากภาพที่ออกมาก็โตเป็นสาวแล้วเด็กสมัยนี้โตไวมากนะฮะส่วนพฤติการพฤติกรรมว่าชอบที่จะเอ้ยเข้าไปใช้บริการในผับได้อย่างไรแล้วทำไมถึงต้องออกไปอย่างนั้นเป็นเด็กใจแตกหรือไม่อันนั้นก็ไปตีความไป วิเคราะห์ไปพิจารณากันเอาเองนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะ เห็นภาพนะครับเด็กอายุสิบเจ็ดซึ่งเรียนอยู่ม ห้า มหกเนี่ย ไปเที่ยวผับกลับออกมาตีสองตีสามครับแล้วจะไปเรียนหนังสือไหวได้ยังไงครับมันก็โอ้ยมั่วไปหมดครับประเทศไทยครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับฝากไลค์แชร์ subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกครับที่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ